คำคมมันอาจจะบ่เสียบ แต่บักเขียบมันคือน้อยหน่า
นี่สินะครับความเจริญน่ะดูสิ ดูตึกพวกนี้สิ หาที่ไหนไม่ได้ในโนงาตะนะครับผม
อ้าวอรุณสวัสดิ์ครับทุกคน
ฮัลโหล
ไปไหนกันอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว วันนี้ไปเที่ยวนะฮะ
ข้าวครับข้าวก่อนออกเดินทางเช็คสภาพรถ
เช็คลมยางก่อน
ไป
ไหนวิวครับไหนวิว ครับแล้วเจอกันที่สถานีรถไฟ พักกินอาหารเช้าครับผม นี่ครับการออกจากโนงาตะครั้งแรก
ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นก็ไม่อยากจะออกครับพอดีมีธุระนิดหน่อยเลยจำเป็นต้องออกครับผม
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไปครับออกเดินทางจากโนงาตะ
ทางนี้เข้านะทางนี้เข้าใช่ไหม
ทางไหนก็ได้ครับ
อีกไม่กี่นาทีนะครับจะได้ออกจากอำเภอนี้ไปแล้วตื่นเต้นจริงๆครับ
ไกด์ครับวันนี้ นี่พาไปไหนครับ
วันนี้ผมพาไปวัด DAZAIFU ครับพาไปเปิดหูเปิดตาหน่อยครับวันนี้เดี๋ยวบ้านนอกเพิ่งเข้ากรุงใหม่
อ๋อ
มาอยู่นี่ตั้งจะปีแล้วยังไม่เคยออกไปไหนเลยนอกจากร้านสะดวกซื้อครับผม
ๆนึกว่าจะถ่ายรูปวิดีโอ ไปไหนกันครับไปที่จินก่อนแล้วก็ไล่ลงมาไป
ไปไหนกันต่อครับ ไปครับผม
ตื่นเต้นมากเลยครับนี่สินะความเจริญเนี่ยแสงสีเต็มไปหมดเลยต่างจากที่พักริบลับเลยไม่มีหาดอะไรเลยนอกจากท้องทุ่งและภูเขา
สำหรับการเดินทางในใต้ดินนะครับเราวิเคราะห์กันไปแล้วว่าเราไปซื้อตั๋วในหลายๆสายหลายๆสถานีรวมๆแล้วมันเกิน 1,000 กว่าเยนดังนั้นเราก็เลยซื้อตั๋ววันที่มีราคาแค่640 เยนใช้ได้1วัน ไปที่ไหนก็ได้เป็นการประหยัดไปในตัวนะครับใช่ไหมยันเลย ตอนนี้เรานั่งใต้ดินมาถึงสถานีนี้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ขึ้นบนดินเพื่อไปนั่ง รถไฟสายต่อไปกันครับ
ตอนนี้หิวข้าวมากครับไปถึงวัดกะว่าจะไปขอข้าววัดกินครับ ไม่ไหวแล้วนะพระฉันเพลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้4 โมงกว่าแล้ว พร้อมที่จะขอข้าววัดกินแล้วครับกับ
เออ
คณะลูกวัดทั้งหลายแหละ
เออ
ไม่รู้ว่าจะมีข้าวก้นบาตรหรือเปล่านะที่เนี่ย
ใช่ใช่ครับไปไปไปเดี๋ยวพาไปกินข้าววัด หลวงพ่อสันเพชรแล้วหรอมั้งป่านนี้
เดี๋ยวรอนั่งรถ ไปวัด DAZAIFU นะครับ สายนี้จะออกเมืองนิดนึง คนไม่ค่อยยุ่งครับ เพราะว่าช้านิดนึง
จะไปที่ไหนนะ
วัด DAZAIFU ครับ
ฮะ
วัด DAZAIFU
ดาไซ
ตอนนี้เราก็ เปลี่ยนมาขึ้นรถไฟอีกสายหนึ่งแล้วครับประมาณอีก2สถานีก็ถึงจุดหมายของเรา วัด DAZAIFU นั่นเองครับ โอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ตรงสถานีวัด DAZAIFU เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะพาเดินชมสถานที่
นี่สินะความเจริญเนี่ย
สองข้างทางก็จะเป็นร้านขายอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักอยู่เลย ร้านอาหาร ร้านขนมหวาน ร้านของฝากเพียบเลย
น่ารักกว่าของชำร่วยกับพนักงานเนี่ยแหละ เห็นแล้วใจบางเลยล่ะ
มีทุกอย่างที่ยกเว้นตังค์ที่จะซื้อ
เออเออ ร้านน่ารักมากเลยทุกคน เนี่ยสาขานี้แบบโคตรดีไซน์แบบโคตรเจ๋งอ่ะ
เริ่มสั่นกล้องเขาแล้วล่ะ
ฮะ
ทำหน้าเหมือนหมาเลยสัตว์
น้องหมา
พูดถึงงานกาชาดอ่ะ อันนี้งานกาชาดบ้านกูก็มีนะ
แถวนี้ซากุระเริ่มบานแล้วนะเนี่ย
เข้าไปถามเขาไหม
อะไรว่าดาราเหรอ
เจ้าอาวาสหรือเปล่า
<laughs> เจ้าว่าใส่สูทเนี่ยนะ
โอ้ยคนญี่ปุ่นจังไรวะครับรูปหำกระทิ่งเนาะ โอ้สู้นี่จังไรอีหลีวะสู้นี่
วัดญี่ปุ่นนี่มีถวายสังฆทานไหมครับ
ถังเหลืองอะนะ ถังเหลืองห่อถุงใสๆสีส้ม
ใช่ใช่ใช่เอาสบู่กับปลากระป๋องพันปีครับ
<laughs>
มาถวายให้หลวงพ่อท่าน
ตอนนี้ไม่ไหวละมือแข็งหมดแล้วฮะ
ครับเย็นมากครับผม
เราจะเดินทางสายกลางมันมี3ประตูนะฮะ เหมือนว่าวันนี้จะมีงานแต่งงานกันนะฮะ มาได้ถูกวันหรือเปล่า
เราก็ตอนแรกคิดว่าเป็นนักการเมืองมาหาเสียงนะ
ตัวมือนะครับตัวมือนะ ให้เกียรติเจ้าสาวนะครับ กินข้าวอิ่มไปกินข้าวอิ่มไปคนมีข้าวกินมั้งฮะ
<laughs> พิธีแต่งงานของญี่ปุ่นนะฮะ นี่ครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ยที่เห็น โชคดีมากเลย
ใช่ใช่
มาถูกวันมากเลยเนี่ย
โอ้เจ้าบ่าวน้องผมเองครับ เกือบไหมคือไงแทนเก็บกินบ้าง
มานี่มา
ผมไม่เขาได้
บอกแล้วไม่ใช่ญาติกู
เจ้าสาวเจ้าบ่าวนะฮะ
ประกาศจักรยานรถคันไหนที่จอดขวางทางรถจักรยานเขาบอกว่าจักรยานที่จอดขวางทางจักรยานอยู่ไปเลื่อนให้หน่อยเขาบอกว่า
แล้วเขาบอกว่าให้ดึงเบรกมือจักรยานออกด้วยครับปั่นจักรยานกรุณาอย่าล็อกเบรกมือครับผม
<laughs> ก็ต่อแถวกันไปตบมือโยนเหรียญกัน ตอนนี้กำลังจะไปต่อแถวโยนเหรียญกันนะฮะ
ก้มสองครั้งตบสองครั้งแล้วก็ไหว้ทีนึง
อ๋อ
ไหว้แบบไทยก็ได้เราคนไทย
ผมน่ารักเลย ไหว้ทีนึง โอ้โห
<laughs>
เจ้าคือขอพรโดนเจ้าคือขอพรโดน
อธิษฐานแล้วครับผม
ขอให้ถ่ายติดครับ
ฮะ
ขอให้ถ่ายวิดีโอติด
อ๋อนึกว่าถ่ายในห้องน้ำพอแล้วครับผม
กลัว
ผมขอให้ครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
เฮ้ยน้ำเต้ามีแล้วปลามีแล้วปูอยู่ไหน
เสือไก่กุ้ง
บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะทุกคน ซากุระก็เริ่มบานแล้วนะฮะ เรากำลังจะเดินเข้าไปสัมภาษณ์กลุ่มบอยแบนด์กลุ่มนี้นะฮะ อ่ะรู้สึกยังไงบ้างฮะ
หนาวครับ
หนาว <laughs> รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ตื่นเต้นจริงๆนะครับ
<laughs> เนี่ยครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกหนาวครับรู้สึกหนาวมากครับ
<laughs> บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะอากาศกำลังดี ซากุระกำลังจะบานบานแล้วแหละแต่มันยังไม่สุดนะฮะเรามาไวไปตอนนี้ดอกมันยังตุมๆอยู่เลยฮะ <laughs> กำลังถ่ายทำภาพยนตร์กันอยู่
ทำหน้าเท่ๆ
เท่ๆเขาบอกให้ทำหน้าเท่ๆ
มาทำหน้าเราดิ
โอ้โห
อุ้ยเจ็บเลยรู้ได้ไงวะ
ไปหากินข้าวมาครับ
เที่ยงแล้วครับผม
หาอะไร
หาอะไรกระแทกปากสักหน่อยกันดีกว่าเรา
ตีนไหมครับตีนกระแทกว่ะ
ก็ได้นะช่วงนี้ปากไม่แตกแดกข้าวไม่อร่อยครับผม
คำคมมันอาจจะบอเสียบแต่บักเขียบมันคือน้อยหน้า ไม่ตีเขา คนตีทองขึ้นแล้ว เพิ่นสันอะไรล่ะครับเดี๋ยวไปเปิดปินโตกินเก่าฮะ
ตอนนี้กำลังไปไหนกันครับ
หาอะไรกระแทกปากกันครับผมช่วงนี้หิวข้าวมากครับ
แตกตีนไหมครับ เราตอนนี้เราก็ตามหาโรงทานอยู่นะครับโรงทาน มีหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับตามหาโรงทานอยู่
หาโรงทานหาข้าวกินก่อนนะครับ
ใช่หาข้าวกินครับหลวงพ่อแกสันยังไม่อิ่มครับเดี๋ยวเราไปหาโรงทานกินดีกว่า
วิวดีดีแต่ย้อนแสงไปหน่อย เมนูก็มีประมาณนี้นะฮะ รีวิวอาหารกินข้าวนอกบ้านในรอบ2 ปีนะฮะ เป็นอุด้งนะฮะ เคนซารุ อุ้ย รีวิวอาหารนี่ครับ
โซบะเย็นโซบะเย็น
โซบะโซบะเย็น
โซบะเย็น
เป็นแต่แซ่บครับคือยังขนมเส้นบ้านเฮาเลยนะครับ
นี่
ขนมเส้นบ้านเฮา
เอาเลยได้ปะนี่มาก่อนก็เอาก่อนได้ปะนี่
ไม่อร่อยมั้ง
ข้าวข้างนอกเป็นยังไงครับ
จับอยู่ โอ้ยขี้คัดแหละ
ไม่ใช่ครับ
แผนต่อไปไปที่ไหนต่อครับ
Canal City
คานาซิตี้ครับเป็น
Channel City
ห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดใน FUKUOKA
ใช่เหรอ
ไม่รู้กันครับถ้าตึกมันใหญ่ก็ใหญ่กว่าแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้เนี่ยผมจะบอกนะครับ อันนั้นคืออันนี้อันนั้นคืออันนี้สีแดงคืออันนั้นอันนั้นก็คืออันนี้ ผมก็อ่านบ่ออกด้วยกันครับ
อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้
หารถไฟครับรอรถไฟครับรอคนขับรถเขาขับรถมารับครับ
ตอนนี้เรากำลังรอรถไฟนะฮะ รถไฟรอบต่อไปจะมี บ่ายโมง 40 ตอนนี้ประมาณ บ่ายโมง 18 อยู่นะฮะ ตอนนี้เราขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะ รอรถไฟออก
ใช่ครับรถไฟออกอย่างเดียวครับ รอนานมากเลยครับ ง่วง
ดูตา จะหลับแล้ว
ง่วงมากเลย ดูตา
ไปไหนต่อครับ
รถไฟใต้ดินครับ รถไฟใต้ดินต่อ
ไปครับเดินไปเรื่อยครับ ลงใต้ดินกันต่อนะฮะ
เราจะไป นี่กันต่อ นี่เราลงใต้ดินแล้วครับเราก็จะลงใต้ดินอีกครับ ไปลงใต้ดินอีกเราไม่ลงใต้ดินอีกครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหน
นี่ไง this station เราอยู่นี่
นั่นแหละ นั่นแหละ
ตัวนี้มันใช่เป็นตัว terminal ก็ไม่ใช่
เหมือนยืนเรียนรู้อะไรกันสักอย่าง
ไม่รู้แบบที่ไม่เป็น หลังจากตื่นนอนขึ้นมาคือหัวสมองตอนนี้รับอะไรไม่ทันแล้วไม่ไหวแล้ว นี่รางรถไฟหรือรากไม้เนี่ย
ไปไหนกันต่อครับตอนนี้
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้
เดินตามอย่างเดียวเลย
เออ ไกด์ไปไหนกันต่อครับเนี่ย
อ๋อเราจะไป ชาแนลครับชาแนล
คาแนล
ชาแนล ไปซื้อกระเป๋าครับพ่อโอนตังมาให้ร้อยกว่าล้านไม่รู้จะใช้ยังไง
กระเป๋าชาแนลกางเกงเหรอ
ไม่ครับ
ชาละวันพลาด ไม่ทันเลยเรา
ไม่ทันมุกเลยเรา
อะ
เดินตามไกด์ครับตอนนี้ แล้วแต่ไกด์เลย พาผมไปไหน ไกด์รีบไปไหนไกด์
ห้องน้ำครับ
<laughs> เมื่อกี้ข้างล่างมีเยอะแยะไม่เข้า
นี่สินะครับความเจริญน่ะดูสิ ดูตึกพวกนี้สิ หาที่ไหนไม่ได้ในโนงาตะนะครับผม
<laughs>
สุดยอดไปเลยครับผมแสงสียอมเห็นตอนคืนมากเลยว่ามันจะเจริญขนาดไหนครับ
1 ปีเต็มๆ
1 ปีเต็มๆฮะมุดหัวอยู่แต่ในรูของโนงาตะ
คิดยังไงกับการที่ผมอยู่ข้างหลังพวกคุณ เสียวค่ะ
<laughs>
มักโกบันเขาครับมักโกบันเขา
ฮะ
โกบันเขาแม่ตัวนี้
<laughs>
แต่ผมไปทำทรงนี้แหละครับ
ตรงไหนครับ
ตรงนู้นครับ
ตรงนี้ครับ
ทีแรกว่าจะทำทรงนี้นะครับ
แล้วเป็นไงครับ
แต่ไปแต่มามันได้ทรงนี้ครับได้สีนี้ครับ
<laughs> Canal City ก็จะเป็นห้างรูปทรงแบบ ครึ่งวงกลมนะฮะแล้วตรงกลางครึ่งวงกลมนี้ก็จะเป็น
เออมากครับ ถ้าไปกินมองถ้าขนม
เวที บางวันบางคืนก็จะมีแสดงพลุน้ำตรงแถวๆนี้ พลุก็จะพุ่งขึ้นมา สูงสุดก็ประมาณสะพานตรงนั้นนะฮะ ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นโรงแรม5 ดาว เมียโทรตามแล้วหนึ่ง
คุยกับลูกกับเมียครับคุยกับลูกกับเมีย
เป็นคนไหนเหรอ
<laughs> เฮ้ย
มีเมียคนเดียว
นี่ครับ เริ่มจัดแสดงพลุน้ำแล้วฮะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่จะสวยมากเลยนะ ตบมือ <laughs>
ก็ไล่เขาไปกอดผู้สาวไหมครับนึกว่ามันหุ่นอู้แต่หาโคตรไล่ไปกอดเกือบติดคุก
ครับ เราก็จะไปหาซื้อของตามอัธยาศัยกันก่อนนะฮะ เจอกันอีกทีตอนซื้อของเสร็จ
ไปที่เหรอ ไอ้ยังเอาข้อมูลเท่ากับเป็นสภาพยังเขาไป เบาเลย
ยังไงครับ คนที่ไม่อยากได้ของมากที่สุด
ไม่รู้จะซื้ออะไรครับจู่ๆก็ได้รองเท้ามา
ไม่แก่ครับ
ไม่ได้อยากมาเที่ยวไม่ได้อยากมาซื้อของครับแต่เป็นคนเดียวที่ซื้อของครับผม
<laughs>
ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันครับ
ไปไหนต่อไกด์
เดินไปร้านมือสองแล้วตรงนั้นครับ ก็ใช้เวลาหน่อยนะครับใช้เวลาการเดินทางประมาณสัก
2 วัน
อ๋อนั่นไกลไปครับ
<laughs> หัวแต่ละคน เอา
อื้อหือ กินเจ๊กนี่มันหอมหวานซะจริงๆเลย
เบื่อแล้ววัยรุ่น LA อยากเป็นวัยรุ่นซิมบับเวครับผม
เอ้ย สักครู่ไหมเราอ่ะ
อ๋อไม่จำเป็นครับดูแลให้ครับ ไม่จำเป็นครับเดี๋ยวเขาไม่ใช้เดี๋ยวผมซื้อต่อ เขาซื้อไม้หนึ่งผมซื้อ1,000ครับผม เอาสิรถ
พี่ชายสุดที่รัก
กระเป๋ากูก็ได้เป็นกระเป๋าโดเรมอนดี
ไป เดินทางต่อครับผม
เอ้า
นั่นเลย
จารย์เบสไปไหนครับ
ไม่รู้
นี่ไม่รู้ทั้งทางเลย
เดินตามไปเรื่อยใส่แล้วรู้สึกเหมือนเดินอยู่บนดาวอังคารครับผม แล้วดูหรูไงก็ไม่รู้ฮะโอ้โหโคตรเท่เลย
ยังไง
ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ไปไหนเนี่ย
ไปเรื่อยๆแล้วครับไปเรื่อยๆแล้วครับ
แล้วทงไปนี่เลย
แล้วทงมานี่แหละ
แล้วตรงนี้นะครับ ร้านมือสองครับแล้วก็ไปหาซื้อของกลับบ้านกันครับ
จุดหมายต่อไปเราก็ถึงแล้วนะฮะ เอาละฮะต่อไปเราก็จะไปจับจ่ายใช้สอยกัน เจอกันต่อ บ๊ายบาย อ้าวเป็นไงแต่ละคน
แล้วก็ไม่ใช่ครับ
มันก็บอกน้ำน้องมันก็บอกเอาคนไทยตัวนี้
ว้า
ผมก็ทักดิเอาคนไทยตัวนี้มันก็บอกน้ำน้อง
ของเยอะแยะครับ
ยังไงครับ
สองสามถุงเบิด3,000ครับ
โอ้โห วันนี้หมดเท่าไหร่ครับวันนี้
หมดไปใบสี่ครับ
ไปสี่
ครับ
ได้ประมาณนี้นะฮะ
สองถุงไปไหน
ไม่อิ่มแต่เท่ครับ
ไม่อิ่มแต่
ไม่อิ่มแต่เท่
วันนี้หมดไปเท่าไหร่ครับ
เกือบไปครับ
ไม่เท่แต่อิ่ม
ไม่เท่แต่อิ่มครับ
ไม่เท่แต่อิ่ม นี่หมดไปเท่าไหร่ครับ
น่าจะ 6,000
6,000เต็มเป๋า
ไป
สองครับ
สองอะไร
ฮะ
สองใบ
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 บ้าบอ
ฮะ
ได้แค่นี้นะสองใบ
อันนี้ก็ครึ่งใบนั่นเอง
โอ้ ตากล้องตัวเบาครับตากล้องไม่มีอะไรเลย โอ้ยแต่ละคนหิ้วของมาลงพลังซ้ายขวาไหวไหมครับ
เดี๋ยว
โอ้โหเหนื่อยนะครับ
ไป มาทางไหนกลับไปทางนั้น
ผมว่าจะมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยทั้งขามากูก็จำไม่ได้ขากลับกูก็ยังจำไม่ได้เลยตอนนี้ มีปัญหากับการจำเส้นทางมาก
เดี๋ยวไปมีหมูกระทะอีกครับหมูกระทะ เราร้อนกระทะครับช่วงนี้
โอ้โห เอาอะไรยังไงจันเบส จันเบสทำอะไร
มันยับดิยับมันก็ไม่กินแล้วเนาะ
ございます
ก็กลัวเมียนะ กลัวหมาข้างบ้านหมาข้างบ้านน่ากลัวอีก
อ่านไหมครับอ่านไหม
<laughs> ว่าอะไรนะเมื่อกี้
ถ้ากลัวเมียนะกลัวหมาข้างบ้านดีกว่า ไอ้โบ้ข้างบ้านยังดุกูอีก
เออ
มีหน้ามึงเดินผ่านมาไม่ได้เลย
ทำไมล่ะ
กลัวไง
อะไร
ไอ้เบ้
ไอเบ้ไอเบ้โบไอบ้าไอเบ้ ชอบสีผมจังเลย ใช่เลยครับ
เหนื่อย
<laughs>
ทำไมเนี่ยทำไมอี
เหนื่อยยิ่งกว่าทำงานอีก โคตรเพลียเลยตอนเนี้ย
เออ
หิวเบียร์มากด้วยครับผม
เอา
ไปครับไป
เนี่ยตอนเรามันต้องมาเที่ยวตอน
คำดิ 4-6 โมงเหรอ
กลางคืนด้วยใช่ไหม
แม่นี่คือรออะไรไม่เข้าใจ
กลางคืนมันเหนื่อย
มัน
เหนื่อยเหนื่อยพักเหนื่อยพักเหนื่อย
ไงกูหาตัวนี้ กูยัง
อ๋อ ผมนึกว่ารอรถบัสไม่ใช่อะไร
ไม่มีรถบัสแถวนี้
น้องเท่ากูไพ่แห่ไม่เห็นใจกูดิบ้า
เอ้า
เฮ้ย
กูสงสัยไม่ได้นี่น้อยใจ
โอ้น้อยใจแล้วไม่ได้กินเบียร์มัน
ไอ้เหี้ยปากดีแบบนี้กูเบียร์ฟาดปากสักกระป๋องแล้วบ้า
วิ นี่สถานีตำรวจ
พี่หมูจะทำตัวมีพิรุธนะ
เฮ้ยผมมาซื้อเนี่ย
<laughs>
ไก่ หมู
มองอะไรครับมองอะไร
ผมซื้อหมูด้วย
<laughs>
มีเมียอยู่บนนึง ของแห้งไงเด้
รู้สึกเหมือนมันไวกว่า ขาไปอีกนะขากลับ
ใช่ไวกว่าครับอันนี้ไว
ไวกว่ามากเลยอะ
อันนี้ไวพิเศษ แบบขาไปแวะทุก สถานีครับผม เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วไปต่อหมูกระทะต่อที่ห้อง ใช่ไหมจันเวช
ใช่
นี่ครับ ไป6 คันกลับมา5 คัน
หกคนแต่ได้จักรยานกับ5 คันครับ
จักรยานนมหายครับทุกคน
เป็นทริปที่สุดยอดมาก
เรียบร้อยจักรยานหาย วิ่งกลับบ้าน <laughs> แล้วคันไหนไม่เอาไปเอาคันที่พิการไปเอาคันที่เบรกไม่มีไป
มาถึงแล้ว รายการต่อไปหมูกระทะครับรายการต่อไป
หมูทำหมูกระทะครับ
รอติดตามคลิปนะครับนานๆลงทีครับ 2-3 เดือนลงที
<laughs> ครึ่งปีลงที
นี่ครับไปตั้งกวางตั้งไกลได้เสียตัวเดียวนี่แหละ
จะแยกเสียพอ
ได้เสียตัวเดียวแลกกับจักรยานหมูหาย
หมูขั้นกับหาขั้น
บ่น่าเลย
จักรยานหายครับ
กำลังจะจบทริปด้วยความสนุกสนานดราม่าซะงั้น
ดราม่าซะงั้น
มาครับฉลองหมูกระทะต่อครับกลับมาที่ทำบุญต่อแล้วก็
ฉลองจักรยานหาย
ฉลองจักรยานหายครับ หมูย่างแล้วก็ ทอดดากไก่ครับ
ทอดดากไก่
ครับทอดดากไก่ ฝากติดตามเลยนะครับ
โอ้ยกระทงกระทะไม่โชว์เลย
โชว์กระทะหน่อยครับโชว์กระทะหน่อย
นี่ เป็นไง
อ้าวได้
เอ้ามาไหมอ่ะ
อ้าวพูดได้เลย มาหมูทะหมูทะ
จังหวะหัวสวยขึ้นมาของศาสลักโอ้โหล้ำครับชัดเจนนะครับไม่ได้
ถ้าเพิ่มเปรี้ยวหน่อยได้อร่อยเลยนะ
ผมมาใส่เปรี้ยวทำไม
มันจ่องไหม
ก็แก้วที่นั่น
ปลาเหนียวปลาเหนียว